สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับพญายา
พญายาหรือว่าช่างยาเนาะ
ช่างยา
ครับ ช่างยาอยู่ที่วัด
นี่เราเห็ดศาลาอยู่นี่
วัดบ้านแดงน้อย
ครับผม
ตำบลพุทธไทยสงฆ์
ตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
อ่ะนะครับเมื่อนี้มาตาม
ได้ชัดเจนบ่นะได้ยินเสียงชัดชัดบ่เนี่ย
มือ กับพญายบอกแห้งกับที่ชัดเจนแล้ว
เบาแห้งกับชัดครับ
เออ
<laughs> ก็ว่ากล้องอยู่ไกลเนี่ย
มาตามโค้งสุดท้ายหรอครับนี่โค้งสุดท้ายของ หลวงพี่บุญชมเนาะ
หลวงพี่บุญ
ครับครับ
นะครับ
ชม
หลังจากที่เพิ่นให้ แนวทางโชคลาภกับญาติโยมพี่น้องชาวบ้าน ถือกันมาหาหกงวดแล้ว แม่นบอกครับพ่อ
ครับผม
เฮาเฮามาตาม
ถือ มาตามเมื่อวานนี่
เทียหนึงแล้ว
ครับ
เออมาตามเทียหนึงแล้วแต่ว่า ตัวเลขที่เราให้ก็คือเป็นเลข บาทน้ำมนต์เนาะที่ที่เฮาส่อง คลิปสุดท้ายที่ที่ได้เบิ่ง
แมนโยแมนแมน
แม่นบอกครับพ่อ
ครับ
แต่แต่หลวงพี่เราบอกว่า
แมน
ให้มาวันที่
ที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดก็คือมื้อนี้แหละก็
ครับครับ
ก็เลยพากันมาครับ
มือฟันธงมือ มือมักมือที่เรา ฟันธงได้
แมน
นะครับ ด้านหลังก็เป็นศาลาการประเรียน ของวัดบ้านนะครับเนาะ
ครับครับ
กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่
กำลังสร้าง
ก็รอญาติธรรมนะครับผู้ที่ใจบุญใจศรัทธา นะครับมาร่วมสร้าง กับหลวงพี่บุญชมได้นะครับเนาะ
ครับ
ครับเมื่อได้โชค ก็มาร่วมสร้างได้นะครับพี่น้องนะครับถ้าท่านใด
ครับครับ ยินดีครับ
ยินดีเนาะ ครับใจบุญใจศรัทธาร่วมสร้างนะครับเป็นบุญ กุศล
แล้วแต่ศรัทธาครับอันนี้เพิ่นบ่ได้ว่าจังซั่นนี่แล้วแต่ศรัทธาบาทหนึ่งสองบาทก็บ่เป็นหยัง
ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ครับพ่อ
ครับ
มีเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้น
ทับไปสร้างไปเลยๆมีเท่าไรก็เฮ็ดไป
ครับ ก็หลายปีแล้วเนาะเห็นสร้างมาเนี่ย
ก็สองสามปีนี่แหละครับ
ครับ
เบิดเบิดงบก็หยุดไว้ก่อน
เออเพิ่นงบหยุดไว้ก่อนแต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็มาซอยเรื่อยๆอยู่ดอก
อืมครับ
อ่ะมาวกเข้า แนวทางเนาะ
ครับ
แม่น
งวด วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
หลวงพี่เพิ่น ปล่อยออกมาแล้วแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันคักใจปานใด
เนี่ย
แม่นบ่ครับพ่อ
ครับบ่ทันคักใจแต่ว่าก็ได้แล้วละ ได้แล้ว
เพิ่นที่ปล่อยออกมานั่นมีตัวใดครับพ่อที่ว่ามันคักๆนะครับ
ที่ผ่านมามันแน่ๆก็คือห้าสอง
อืมห้าสองเนาะ
ห้าสอง นั่นละแน่ๆตัวเดียวครับห้าสองแต่ว่าได้เมื่อคืนเนี่ยเพิ่นก็ได้มาแล้วครับเพราะว่ารับประกันได้ว่า
เพิ่นบอกกับพ่อเนี่ยตัวเดียวแล้วบอกครับพ่อ
โอ้
เจ้าที่เพิ่นบอกว่ารับประกันได้เจ้าที่นี่จุดนี้เคยเปลี่ยวอยู่ เทื่อนึงแล้ว จุดนั้นเพิ่นให้มาหกศูนย์เก้า ก็แล้วมันเลยออกเก้าศูนย์ก็ถือคือเขา
อืม
ครับ
ครับ หกศูนย์เก้าก็ถือ สามตัวตัวนั้น
หกศูนย์เก้าแต่มันออกเก้าศูนย์
มันออกหกเก้าศูนย์
อันที่พาดอันมันก้อนตัวนี้อีก
อ๋อ
มันก้อนที่หกเก้าศูนย์อีก อันหกเก้าศูนย์เนี่ยมันงวดหลังดอกเนี่ยงวดนั่นมันก้อนงวดนี้
โอ้อันเก้าศูนย์ตั้งหมดก้อนพุ่น
เนี่ยงวดก้อนเก้าศูนย์
เอาครับ
งวดที่ผ่านมามันหกศูนย์เก้า งวดที่หลังที่ออกผ่านมาหัน
เอาพ่อครับผมถามพ่ออีก นะครับพ่อ ซึ่งพ่อก็เป็นผู้ดูแลอุปถาก
ครับดูแลอุปถากแล้วเนี่ยล่ะ
หลวงพี่เนาะ
ครับ
ก็อยู่ใกล้ชิดกับเรา
อยู่ใกล้ชิด
ครับ เพิ่นว่ากระซิบบอกแน่ๆบ่ครับว่าตัวใดมักตัวใดเน้นบอกกระซิบพ่อบ่ครับ
อันนี้ก็ สร้างก็บ่ทันได้ปานใดดอกเพราะว่าเสียวแท้คือมืออื่น สร้างเพราะว่าเพิ่นได้แล้วก็บ่อยากนั่นเพิ่นนะ
อืม
คือมืออื่น
หมายถึงว่าตอนน่ะหลวงพี่ได้ตัวเลขมาแล้วแม่นบ่
ได้แล้วครับได้แล้ว
เพิ่นไป จังไดครับค่อยได้ตัวเลขแบบ
เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ หม่องใดจุดใดที่แข็งแข็งนะเจ้าที่เจ้าภูมิมันที่แข็งแข็งนะ
อ๋อ หลวงพี่ไปมาเมื่อคืนนี้แล้วแม่นบ่ครับ
ไปมาเมื่อคืนแล้ว
แต่ว่าของพ่อยานี่ยังยังบ่ทันได้ฮู้ตัวเลขนำเพิ่น
บ่ทันได้หัวน้ำเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นได้มาแล้วล่ะแต่ว่าหัน
อ๋อ
บ่ทันได้น้ำเพิ่น
ครับ
เพิ่นสิให้คือเก่านะ
โอ้
บ่ได้ฮ้อนนะ
บ่ได้ฮ้อนเพราะว่าอยู่ไกลอยู่แล้ว
มันอยู่ไกลเอาย้ำไหนก็ได้
เอาผู้อยู่ไกล
ผู้อยู่ไกลนี่แหละครับเพิ่นก็ถ่าดีบัดทีนี้
ผู้อยู่ไกลนี่แล้วนี่ก็ต้อง
ผู้อยู่ไกลต้องเข้าหาเราเด้อบ่น่ะ
ครับ
ต้องเข้าหาเรา
เพิ่นพักอยู่ใน
ครับเนื้อที่รอรออยู่นี่ให้ผมไปเอามาวะ
อยู่ในกุฏิบ่ทันได้รบกวนนะครับให้เพิ่นพักผ่อนก่อน
อ๋อครับ
พ่อน้ำพอก่อน สามตัวนี่ เพิ่นให้พ่อตัวใดครับ ที่พ่อแน่ๆที่เพิ่นจดให้มื้อนั้น ที่เพิ่นมากระซิบมาบอก
โอ้ลืมแล้วเด้อบ่เนี่ย
บอกพ่อมาเนี่ยครับว่า
บ่ได้เอามานำเด้อหมดตัวนั้นลืมแล้วบ่ได้เอามานำ
ลืมแล้วเขียนไว้นั่น เขียนใส่กระดาษน้อยๆแล้วน่ะ ไทยไทยให้ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งอยู่เมื่อวานเพิ่นว่าโอ้ย
แม่นบ่เนาะ
ตัวน้อยน้อยอั่น
ว่าอันนี้บ่รักษา
บ่ได้เขียนเด้อครับอั่นพอเราเขียนไว้เราเราเขียนไว้
บ่ได้มาหรอกครับบ่อยู่บ้านนะยามนั้นเสียนะ
อ๋อ ครับ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อใบไม้อีกแล้วนี่ก็ได้หาหกใบเจ็ดใบอีกแล้ว
พูดน่ะ ป๊า ด
ไหนซื้อตัวใดครับซื้อแหน่แต่มาให้เบิ่งนำแหน่
ซื้อคักซื้อแน่แท้
ซื้อมันซื้อเลขท้ายรถ
อ๋อ
ตาเสียดอกเลขท้ายรถมัน
โอ้
หาหาหนึ่งมันเคยออกนะ
โอ้หาหาหนึ่งก็ใกล้เคียงกับของ
อืม
หลวงพี่ต้น
หาหาหนึ่งมันเคยออกทุกเทีย
ครับ
ครับ
กันฝันเกี่ยวน่ะ
เตรียมมืออาญามีเท่าไหร่เราก็ซื้อเบิด เอา แต่ว่าเพิ่นที่เพิ่นมักคักๆก็คือหาสองมาพ่อ
คือหาสองคือว่าตายตัวเลยหาสองนะ
อ๋อขยับบ่ได้แล้วบ่
บ่ขยับบ่ได้ครับตัวนี่หาสองตายตัว แต่ว่าหมู่อื่นเพิ่นกันมีดอกสามตัวก็มันก็บ่ท่านได้เบิ่งน้ำเพิ่นนะ
อืม
อืมต้องเขา
เพิ่นได้มาแล้วล่ะ
ต้องเข้าไปหา หลวงพี่เองเนาะ
แต่ว่าสองห้องเพิ่นก็มาเมื่อนี้เพิ่นก็จดให้แล้ว
ครับ
อืม
มาจากสองห้อง
โอ้มี ญาติโยมมาหา
กลับมาแล้ว ที่รถเก๋งมาแล้วเพิ่นเบิ่งคลิปน่ะล่ะ
อืม
ครับ
เพิ่นมาเห็นตาแล้วเอ้านี่จำได้จำเราได้พอนะ
<laughs>
จำศาลาได้พร้อมบ่ล่ะ เพิ่นก็เขียนให้เราละใส่ซองให้แล้วให้ไปเปิดบ้านเด้อเพิ่นว่าซั่น
อืมหลวงพี่เขียนให้เพิ่นไปแล้ว
เขียนให้แล้ว
แต่แต่พ่อใหญ่ก็บ่เห็นนำเนาะ
ครับอันนี้บ่ได้นั่นอยู่ซื้อนะเอาย้ำไหนก็ได้นะ
อืมครับ
เพราะว่าผู้อยู่ไกลชิด
แม่นเอายามใดก็ได้แล้วว่า
บ่อยู่ใกล้ชิดเอาย้ำไหนก็ได้
ผู้อยู่ไกลชิดเอายามใดก็ได้ ครับ ผู้อยู่ไกลเนี่ยแล้วก็ถ่าค่อยหลอกค่อยลองดิ
<laughs> ต้องเฮ็ดจังไดล่ะ
ผู้
อืม
ผู้ผู้มาเอง ผู้มาหาหลวงพี่เองกับหลวงพี่จดให้เลย
อืม
เขียนให้เลย
จด ครับครับ
แต่ว่าเราบอกว่าบ่ให้เปิดอยู่วัดให้ไปเปิดอยู่บ้าน
บ่ให้เปิดอยู่วัดให้ไปเปิดบ้าน
อืม
การเปิดอยู่วัดนี่คือจังเรามันเราว่ามันผิดศีล
อืมครับ
ผิดศีล
โอ้ยเฮาได้ไปเฮาแม่นสิเฮาไปเปิดอยู่บ้านสตรี
เอา จากเราเด้อบาทนี่แล้วแล้วแต่เราว่าแล้วถ้าหลวงพี่ว่าให้ไปเปิดอยู่บ้านเฮา
ต้องไปเปิดอยู่บ้านตัวละ เปิดอยู่ไสก็ได้ว่าแต่ออกจากบริเวณวัด
อืม
จากนี้เนาะบัดทีนี้เฮาแม่นสิได้เอาไปเปิดบ้านติ
เอา
ว่าแต่ออกจากบริเวณวัดไป
เอา ครับ
การเปิดอยู่วัดคือยังเบิ่งแล้วคือยังคือยังท้าทายเราอะนะ
อืม
อืมครับ
ครับเอาแต่ว่า
จังจังใดเฮาก็สิได้
ห้าสองนี่ เอาไว้ก่อนนะพ่อ
ครับ
ห้าสองนี่
ห้าสอง
ตายโตแล้ว
ห้าสองนี่ตายตัวเลย
ครับ
ครับ
บ่มีขึ้นมีลงบ่บ่
บ่
บ่ขึ้นบ่ลงเลย
บ่ขึ้นบ่ลง
อันนี้ออกจากปากหลวงพี่ได้ป่ะครับห้าสองนี่
ครับห้าสอง
อืมห้าสองตัวเดียว
แต่ว่าสาม
แต่ว่า
สามตัวนี้มันยังไม่ทันได้ปานใด
ครับ
แต่ว่าห้าสองนี่เอาไปก่อนเลย
เอาไว้ก่อนเลยห้าสอง
พอได้พอยังได้จากใบแล้วห้าสอง
มันสี่จะเจ็ดแปดใบแล้วว่าห้าสองเห็นไหมมันมันกลับกันนะห้าสองสองห้านะ
โอ้
อ๋อครับบ่ค่อยมีซ้ำได้บัดนี้แผงใดกับแผงใดกับมีแต่เบิด
<laughs> มันเบิดแล้ว เบิดแล้ว
เมื่อวานนี่ผมก็เบิ่งอยู่เบิ่งแผงใดบ่มีเลยเบิด <laughs> คือดังไว้แท้สนอก
อันนี้ก็ ซื้อน้ำไอ้ทะเบียนรถซื้อดอกกันหาหาเนี่ยมันเคยออก
อ๋ออันหาหนึ่งอันนี้ซื้อตั้งหาก
ครับซื้อตั้งหาก
ครับผม
เสียงดวงนะ
ครับ
อืมฝันเกี่ยวกับรถซั่นบ่ฮึจังใด
กับฝันเกี่ยวกับรถน่ะ
ครับ
แต่ก่อนฝันเกี่ยวมันออกทุกเกี่ยวเด้อ
อืม
ปีกายมันออกหาหนึ่งสองงวดเต็มเด้อน่ะน่ะออกหาหนึ่งสองงวดเต็มฝันเกี่ยวมันน่ะ
ครับถ้าฝันเกี่ยวยามใดมันมักสิออกทะเบียนรถ
มักออกลองเทียกะอยู่แต่ซื้อจอดไว้จังซี่ไฟหนามันสิหุงมาขึ้นเลย
อืม
หุงเฮ็ดจังไดก็บ่ดับปิดทวิก็บ่ดับ
ครับ
ไปถอดเอาขั้วออกยังค่อยดับ
อืม
พอเอาไปใส่มาใส่อีกมันก็มาขึ้นอีกเอาเลยไปถอดออกไว้เลยนะ
ครับ
ออกอีหลีบักหาหนึ่งน่ะนะ
งวดนี้ก็ฝันเกี่ยวกันเลยซื้อหาหนึ่งไว้มันก็ใกล้ใกล้เคียงกับเลขหลวงพี่เนาะของหลวงพี่ห้าสอง
ฝันเกี่ยวกันเลยเชื่อสมหา ล้อ ล้อเมืองสนอกสมหามันหาสองสมหามันขยับออกมาเป็นหาหนึ่งก็เป็นได้นะมันกับว่าแน่นอนเนาะ
อ๋อ
หาหนึ่งหาสองหาสามถ้าว่าวนเนี่ยเนาะ
เออ อันนี้เป็นส่วนตัวของพ่อเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้ส่วนตัวของ
ถ้า
ตาเชื่อดอกเนี่ย
ถ้าถ้า เอฟ ซี มักนำก็เอาได้เนาะบ่สงวนลิขสิทธิ์
เอาได้
<laughs>
ไปที่เฮาทีนี่
อ่ะเดี๋ยว
ล้อหลวงพี่เพิ่นทำสลาเสร็จแล้วเฮาจะค่อยเข้าไปหาแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะเข้าไปหาหลวงพี่ตัวบัด
ผมว่าเราติดสันเขาหรอวะ
ฮะ
หึ
ถึงเวลามันเราติดสันเขา
เฮ้ยฉันเพี้ยนหรอบ่
เห็นติเห็นเราสันเพนคนที่สันเนาะ
เอา
เราติดสันบ่เฮ้ยจังไรเราติดนั่งอยู่ซื่อๆนะเพราะว่าเขาไปวังหนึ่งหันเด้
อืมแขกโยมมาหาหัวจะไป
ครับผมเอาขอบคุณพ่อยาหลาย
ครับผม
อ่ะขอบคุณพ่อยา
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดี
ับ
ครับ
ครับ
เอาเฮงๆปังๆกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม